สวัสดีค่ะ พบกับช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้จะพามาทำเมนูไก่หวานค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูแสนอร่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ก็ต้องชอบทาน ไปรับชมขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ เอาไก่มาหั่นเป็นชิ้นได้ตามชอบเลยนะคะแม่ลุงใช้เป็นส่วนของอกไก่ แม่ลุงจะไม่หั่นชิ้นใหญ่จนเกินไปนะคะ เวลาเราเอาไป ผัดกับเครื่องเนี่ยจะได้เข้าเครื่องได้ดี พอได้เนื้อไก่มาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสชาติต่อเลยค่ะ ใส่เกลือ ผงปรุงรส น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำแม่ลุงใช้ 2 ช้อนชาเลยนะคะ ไก่หวานเวลาทำออกมาแล้วสีจะได้สวยๆ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บแม่ลุงใช้ 2 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ ขึ้นชื่อว่าไก่หวานเนี่ยจะต้องหวานนำ ผสมทุกอย่างให้เข้าเนื้อไก่ดีเลยค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายดีเลย จากนี้หมักไก่ทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยนำไก่ไปรวน ต่อไปเอา3เกลอมาตำนะคะ รากผักชี 3 ราก กระเทียมจีน 5 กลีบ แล้วก็พริกไทยเม็ด 1 ช้อนชา เอาแค่พอหยาบนะคะ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก จากนี้ก็เอา3เกลอมาผัดกับน้ำมันให้หอม ผัด3เกลอให้ออกกลิ่นดีซะก่อนนะคะ พอออกกลิ่นดีแล้วก็ใส่เป็นไก่ที่เราหมักไว้ลงไป คั่วไก่ไปเรื่อยๆนะคะ หรือว่ารวนไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่ของเราจะสุก แม่ลุงรวนมาได้สักพักแล้วนะคะทุกคนเนื้อไก่ของเราก็สุกดีแล้วค่ะ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้ ไปตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนสำหรับเมนูไก่หวาน เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็รสชาติอร่อย รับรองถูกใจทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ ฝากกดติดตามเพจแล้วก็ช่อง YouTube เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ